ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี
สีสี
วันนี้เป็นวันดี
วันนี้เป็นวันดี
ขอให้เจริญศรีสุขสวัสดิ์
ขอให้เจริญศรีสุขสวัสดิ์
ตั้งใจปฏิพัทธ์
ตั้งใจปฏิพัทธ์
นมัสการพระชินสีห์
นมัสการพระชินสีห์
ยอกรขึ้นเหนือเกล้า ประนมนิ้วดุษฎี คุณพระปกเกสี ทุกค่ำเช้าและเพลางาย อันหนึ่ง ข้าจะไหว้ พระอิศวร พระนารายณ์ พระพรหม พระคเนศ และเทพพยดาทุกองค์ ไหว้คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้สั่งสอนมา ขอคุณครูจงรักษา ให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข
ให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข
โอม นะโม พระพรตายะ นะโมนะมะ คันธมะละ
คันธมะละ
สิทธาหนำ
สิทธาหนำ
กะพะมะนะ
กะพะมะนะ
สัมมาอรหัง
สัมมาอรหัง
วันทามิ
วันทามิ
อิมัง
อิมัง
พุทธัง
พุทธัง
องค์พระพิราทัง
องค์พระพิราทัง
ขอเอหิจงมา
ขอเอหิจงมา
ธัมมัง
ธัมมัง
องค์พระพิราทัง
องค์พระพิราทัง
ขอเอหิจงมา
ขอเอหิจงมา
สังฆัง
สังฆัง
องค์พระพิราทัง
องค์พระพิราทัง
ขอเอหิจงมา
ขอเอหิจงมา
พุทโธ
พุทโธ
สิทธิฤทธิ์
สิทธิฤทธิ์
ธัมโมสิทธิฤทธิ์
ธัมโมสิทธิฤทธิ์
สังโฆสิทธิฤทธิ์
สังโฆสิทธิฤทธิ์
สุขะสุขะ
สุขะสุขะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ลาภะลาภะ
ลาภะลาภะ
สัพพธัมมานัง
สัพพธัมมานัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
ประสิทธิเต
ประสิทธิเต
พุทโธสวัสดีมีชัย
พุทโธสวัสดีมีชัย
ธัมโมสวัสดีมีชัย
ธัมโมสวัสดีมีชัย
สังโฆสวัสดีมีชัย
สังโฆสวัสดีมีชัย
อิมัง
อิมัง
ปทีปัง
ปทีปัง
สุรังคันธัง
สุรังคันธัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อ้าว อธิษฐานครับ อธิษฐานเสร็จแล้ว เอาพวงมาลัยมาวางที่โต๊ะที่พ่อแก่นี้นะครับ เชิญ เชิญครับ